ได้ยังครับ เอาอะไรเอ่ย เลือกได้หรือยังครับ
จะเลือกอันไหน
อ่ะ จะมาซื้อขนมไม่ใช่หรอ
มันอยู่ไหน
ขนมอยู่ฝั่งนี้ครับ มาทางนี้เลย ทางนี้ครับ
ซื้อของเล่น
ซื้อขนม น้องต้องมาซื้อขนม ว้าว เยอะเลย น้องเอาอะไรดีนะ
ไม่เอาของเล่น
เอาสายรุ้งไหม
ไม่เอาของเล่น
ครับ
ไม่เอาของเล่น
อันนี้ก็มีขนม ขนมอยู่ตรงนู้นลูก ตรงไป ตรงไป
เดี๋ยววันเสาร์ก็ให้ปู่พาไปซื้อนะ
ตรงไปอีก ตรงไปอีก
ไปไหน
ตรงไป นี่เห็นไหม
ไปไหน
ขนม ขนมไงลูก ขนมทางนี้ ครับ นี่แหละ เลือกเลย เอาอันไหน เอาอันไหนครับ เลือกเลย เฟรนช์ฟรายไหม โอเค หยิบได้เลยครับ อันนั้นมันเผ็ดนะ ดูพริกสิ น้องต้องเอาเฟรนช์ฟรายไม่เผ็ด ไหนนะเฟรนช์ฟราย อันนี้เหรอ โอเค เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ
ของเล่นอยู่ไหน
ลูกขนมกิน
ทางนี้ ทางนี้
ทางนี้ลูก
ของน้องมีเยอะแล้ว
นี่ไงแม่ซื้อขนมอันนี้ให้เนี่ย
ทางนี้
นี่เฟรนช์ฟรายของน้องไง
ที่วัน
สองห่อ ถือเลย ถือเลย ถือเองครับ
ถือสองห่อ
ถือสองห่อเลย
ของเล่น
ของเล่นวันนี้ไม่เอาลูก
อันไหน
เดี๋ยววันเสาร์ปู่พาไปดู
ของเล่นเต็มบ้านแล้ว ก็น้องบอกว่าจะมาซื้อขนมไง ไป ไปจ่ายตังค์ดีกว่า ไปจ่ายตังค์ดีกว่า ตัวต่ออยู่บ้านก็มี ไปจ่ายตังค์ปะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวโซดาไป
เลือกอันไหน เลือกอันไหน
นี่ไงน้องถือขนมแล้วไงลูก
เลือกอันไหน หนูอยากเลือกอันไหน เลือกอันไหน
เลือกนี้ เลือกขนมนี้
เลือกอะไร
ไม่เอาของเล่นครับ
เลือกอะไร
ของเล่นเยอะแล้วไม่เอาครับ ไม่เอาเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ของเล่นมีแล้วลูก
ไม่ใช่
ของเล่นมีแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตังค์ ไม่ใช่ตังค์
ครับ ดูสิ
ไม่ใช่ตังค์ก็ได้
ครับ ไม่จ่ายตังค์เหรอ น้องไม่จ่ายตังค์ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ตังค์ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ตังค์ก็ได้
แต่เป็นก้อน ใหญ่ๆนะก้อนแบบ
ไม่ใส่ตังก็ได้
เอาไปทุบอ่ะไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นก้อนที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ที่เราทำนะ
อ่า
มันเยอะไหม
ก็สองถาด
สองถาด
พอแล้วพอแล้ว ไปอีกสักแก้วสองแก้ว
ไหน ยืนดูไม่ไป
เอานี่เอา นี่แก่ตังค์
ไอ้ดู